วันสงกรานต์ในวันนี้นะฮะและในปีนี้ต้องบอกว่านักแสดงที่ถูกยกเป็นสาวสวยหน้าไทยอย่างนาว-ทิสานาฎ สรศึกนะครับได้มาแจกความสดใสในเทศกาลเย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์ณวัดราชบพิตรด้วยชุดไทยในลุคนางสงกรานต์กิริณีเทวี
ครับ
อีกทั้งสาวนาวเนี่ยได้เป็นตัวเอกในขบวนแห่มหาสงกรานต์สุดอลังการประจำปีพุทธศักราช 2565 ด้วยนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยในที่วัดราชบพิตรมีงานเทศกาลเนี่ยนะครับน้องนาวเนี่ยได้แต่งชุดไทยมาร่วมงานสงกรานต์เป็นนางกิริณีเทวีนะครับต้องบอกว่าใช้เวลาแต่ง1ชั่วโมงตนมาตั้งแต่6โมงเช้านะฮะถือว่าเป็นครั้งแรกที่แต่งเป็นกิริณีเทวีนะครับจริงๆแล้วเนี่ยแต่งชุดไทยทุกปีเพราะว่าเวลามีละครหรือว่ามีอะไรที่เป็นไทยๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็งานจะนึกถึงตนนะครับก็ต้องบอกขอบพระคุณมากๆเลยนะครับวันนี้เนี่ยน้องนาวมาร่วมงานเป็นส่วนหนึ่งของโชว์ที่อลังการมากๆแสดงความเป็นไทยนะครับและแน่นอนว่าสมัยเรียนเนี่ยเขาก็รำเขาก็คิดถึงจนตอนนี้เนี่ยมาซ้อมมาอะไรโชคดีที่มือยังอ่อนอยู่นะฮะเรียกว่างานบวงสรวงต่างๆหรืองานรำเนี่ยก็ยินดีรับงานทั้งนี้นะครับฝากการท่องเที่ยวของสงกรานต์ของคนไทยหน่อยให้อยู่ในมาตรการนะครับก่อนที่จะกลับบ้านควรจะตรวจ
ครับ เนาะ ครับ
ATK ไปเจอผู้สูงอายุนะฮะใส่แมสตลอดเวลาถ้ากลับมาจากต่างจังหวัดก็ควรจะตรวจ ATK อีกทีเพื่อไม่ให้เดือดร้อนคนรอบข้างนะครับส่วนแพลนสงกรานต์ปีนี้ไม่ได้ไปไหน น้องนาวบอกจะอยู่บ้านเฉยๆนะฮะไม่มีกิจกรรมครอบครัวเพราะว่าพี่นิววงศกรเนี่ยก็ไม่ได้ไปไหนเช่นกันอยู่บ้านสรงน้ำพระนะครับแล้วก็สุดท้ายฝากงานในวันนี้ด้วยเดี๋ยวให้น้องนาวฝากเลยครับ
ครับ ครับ
เป็นนางสงกรานต์ประจำปีนี้เนาะ
นาง ใช่ค่ะกิริณีเทวีค่ะใช่โอ้ดีใจค่ะก็จริงๆ เวลาที่มีไม่ว่าจะเป็นละครอะไรไทยๆพีเรียดอะไรเงี้ยทุกคนก็จะนึกถึงหนูอยู่แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะสงกรานต์หนูไม่ค่อยไปไหนค่ะหนูก็จะ
กับครอบครัวมี plan ไหมคะในช่วงสง
ไม่มีเลยค่ะสงกรานต์ไม่มีไม่ใช่ค่ะชอบอยู่กรุงเทพแบบรถโล่ง
ชอบอยู่บ้านใช่ไหม พี่นิวล่ะคะพี่นิวล่ะคะไปไหน
ก็ไม่ได้ไปไหนเหมือนกันค่ะใช่ใช่ค่ะอยู่บ้านสรงน้ำพระทุกๆปีอยู่แล้วที่บ้านอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
ออกกำลังกายใช่ไหม แต่ปีนี้เลือกรับงาน
ใช่ <laughs> ปีนี้เป็นครั้งแรกเลยมั้งที่ทำงานสงกรานต์ใช่ค่ะคือถ้าเป็นเมื่อก่อนก่อนโควิดอะค่ะไปทุกปีอยู่แล้วไปรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่คุณย่าอะไรเงี้ยทุกปีอยู่แล้วแต่ตั้งแต่โควิดเนี่ยก็ไม่ได้ไปเลยเพราะว่าคุณย่าก็90กว่าละ
ที่รับงาน
ใช่ค่ะอยู่บ้านมันก็ออกไปกินข้าวตามห้างตามอะไรอย่างงี้บ้างอะค่ะก็แค่นี้เอง